ราศีกรกฎ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ยังโคจรอยู่ในราศีสิงห์ในภพการเงินของคุณนะคะ ไปตลอดทั้งเดือน ก็ย่อมส่งผลนะคะ ให้คุณมีความสุขในการหาเงิน รวมทั้งมีความสุขในการได้ใช้เงินเพื่อความสุขด้วย บางคนนะคะก็อาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับครอบครัว อาจจะขายบ้านได้ขายรถได้ได้รับเงินก้อนโตเข้ามา หรือบางคนนะคะจะได้ของมีค่าจากผู้ใหญ่ ก็ถือว่าช่วงนี้การเงินการทองนะคะ จะมีให้ใช้จ่ายอย่างคล่องมือ แล้วก็จะมีลาภผลทางการเงินนะคะ เข้ามาอยู่ตลอด ในวันที่ สาม ตุลาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงาน และดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพพันธุ นั่นก็แปลว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะได้ต้องไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องในครอบครัว จากนั้นนะคะ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และก็ดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ในภพพันธุอีกเช่นกันก็จะส่งผลนะคะ ให้บรรยากาศในบ้านในครอบครัวของคุณนะคะ จะได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น แต่ว่าถ้ามองในด้านที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะมีปากเสียงกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าบุตรบริวารของคุณนะคะ อาจจะดื้อไม่ค่อยจะเชื่อฟัง จากนั้นนะคะ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพพันธุแล้วก็จะโคจรนะคะ เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวศุกร์ด้วย และดวงดาวนะคะที่สำคัญนะคะ ที่กำลังจะย้ายราศีในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ที่จะถึงนี้ก็คือดาวพระราหูนะคะ ดาวพระราหูกำลังจะย้ายออกจากภพการงานนะคะ เข้าสู่ราศีมีนในภพสุภะ ดาวพระราหูเดิมของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ ที่หมายถึงความเจ็บป่วยสุขภาพ การเดินทางไกลหรือว่าต่างประเทศ เมื่อดาวพระราหูนะคะ ย้ายออกจากภพการงานก็จะส่งผลนะคะ ให้การงานของคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศในที่ทำงานจากนี้ไปก็จะมีความวุ่นวายน้อยลง คนตกงานนะคะ ก็จะได้งานใหม่ หรือถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ค้าขายคนทำธุรกิจคุณก็จะเริ่มที่จะมองเห็นหนทางที่จะได้ขยับขยายธุรกิจนะคะให้ใหญ่โตมากขึ้น การค้าการขายนะคะก็จะกลับมาค้าขายดีมีกำไร เรียกได้ว่าจะกลับมาพลิกฟื้นได้อีกครั้งและดาวพระราหูนะคะเมื่อได้ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีมีนนั้นนะคะถ้ามองในด้านที่ไม่ดีเมื่อราหูเข้าสู่ภพสุภานะคะในดวงชะตาก็แปลว่าจากนี้ไปคุณเองก็ต้องระวังในเรื่องของการที่จะเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะจากคนที่ไม่หวังดีและใครนะคะที่บ้านมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านคุณก็ต้องดูแลท่านให้ดีด้วย ส่วนถ้ามองในด้านที่ดีนะคะเมื่อราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์นะคะจะได้รับมรดกก็ได้ ถ้ามองภาพรวมเมื่อดาวพระราหูย้ายเข้ามานะคะก็จะให้ผลทางดีมากกว่าทางร้ายมีเกณฑ์ที่จะทำให้ดวงชะตาของคุณจากนี้ไปจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีคุณจะมีโอกาสนะคะได้ลงมือทำในสิ่งใหม่ๆแล้วก็จะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น มาดูในด้านการงานกันนะคะในวันที่สามตุลาคมดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานนะคะจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะในภพพันธุ ก็แปลว่าช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีอะไรที่ต้องจัดการเรื่องของที่บ้านนะคะมากกว่าปกติบางคนนะคะก็อาจจะวุ่นวายกับการจัดบ้านตกแต่งบ้านและในช่วงก่อนที่ดาวพระราหูนะคะจะย้ายราศีธุรกิจการงานของคุณอาจจะยังมีความไม่แน่นอนก็ได้อาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาจะมีปัญหางานเข้าอยู่ตลอด แต่พอหลังวันที่สิบเจ็ดตุลาคมไปได้นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะได้แสดงความสามารถนะคะในเรื่องของการงานอีกครั้ง และหลายคนนะคะก็มีเกณฑ์นะคะจะได้รับข่าวดีอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคนที่อยากจะเปลี่ยนงานนะคะก็มีเกณฑ์นะคะจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมคนทำมาค้าขายคนทำธุรกิจนะคะการค้าการขายก็จะกลับมาพลิกฟื้นได้แล้วนะคะก็จะมีความวุ่นวายน้อยลง มาดูในด้านการเงินและโชคลาภกันนะคะดาวการเงินของคุณนะคะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วก็ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จก็ยังโคจรย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของคุณอีกนะคะเรียกได้ว่าโชคลาภจะโดดเด่นนะคะคุณจะมีโอกาสนะคะได้เงินก้อนใหญ่ภาพรวมการเงินนะคะอยู่ในทิศทางที่ดีแล้วก็จะมีโชคนะเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์เข้ามาอีกด้วย หลายคนนะคะก็จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหลายคนมีเกณฑ์จะได้ลาภลอยหรือว่าจะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะยังโคจรถอยหลังอยู่นะคะแต่ว่าพอหลังวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะดาวเสาร์ก็จะไม่โคจรถอยหลังแล้วนะคะก็จะมีผลทำให้ความรักของคุณนะคะมีความชัดเจนมากขึ้น ถ้าคู่ไหนที่ยังรักกันดีนะคะ ก็หันหน้ามาปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้น อะไรที่ไม่ดีก็มองผ่านกันไปบ้าง ถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ ส่วนคนโสดช่วงนี้อาจจะดูวุ่นวายกับการทำงานมากกว่าที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก เน้นหาเงินไปก่อนนะคะ เดือนพฤศจิกายนความรักจะน่าจะดูโอเคกว่านี้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ